เป็นหมายจากตำรวจเลยค่ะ
ดูคนนี้ดูคนนี้ เฮ้อ
อีคนนั้นมันบอกว่า ตักวิดีโอคอลไปหาเขา
ใช่
มึงแยกบอกปากขยับตรงไม่ขยับเนี่ย
แอป
เฉียบ ป่วยแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยฝนตกนิดพายุเข้าหน่อยไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดโอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยปีนี้เนี่ยผมอายุ31เองนะแต่ทำไมโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะอย่างนี้อะฮะมันจะอยู่ในโลกนี้ถึง40ไหมเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGเฉียบ เฉียบ273แหกปากมากไม่ได้คอก็เจ็บ แต่กูไม่สน มาดิ คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะอย่าประมาทนะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันพร้อมที่จะโจมตีเราทุกเมื่ออย่าเห็นว่าตัวเองวัยรุ่นอยู่ใช้ชีวิตประมาทกินลงกินเหล้าสังสรรค์เนี่ยดูแลตัวเองกันด้วยนะอ่ะคนนี้ดูลิงก์เยอะครับวันนี้เยอะชิบหายอะ เยอะจังอะพอ กูยังไม่สบายอยู่ก่อนจะเริ่มรายการนะครับผมชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดไลค์กดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยไป ยี่มุกไหลไม่หยุดเลย ไปอุ้ยขาวมาก อยากมีแฟนเชียร์แมนยูเขาบอกคนเชียร์ทีมนี้เป็นคนอดทน โอ้เดี๋ยวนี่ถ้าไม่ขาวนะกูต่อยเลยเนี่ย โอ้ยโน เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้อดทนอะไรหรอกแต่มันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในจิตวิญญาณล่าสุด 0-3 คาบ้าน กูต้องด่าใครดีเนี่ยนักเตะหรือมึงฮะเทนฮากล่าสุดพี่หนุ่มกับก้องห้วยไร่ขอลาออกจากการเป็น FC ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่สักเฉียบต่อให้น้องขาวอ่ะแต่ขาวจริงวะ ไม่ให้
ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน
อุ้ยแม่ตักนี่
เป็นหมายจากตำรวจเลยค่ะ
ดูคนนี้ดูคนนี้ เฮ้อ
อีคนนั้นมันบอกว่า ตักวิดีโอคอลไปหาเขา
ใช่
มึงแยกบอกปากขยับตรงไม่ขยับเนี่ย
แอป
เฮ้อ
ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน เป็นหมายจากตำรวจเลยค่ะ
กูอยากมีเพื่อนงี้ว่ะ
อีคนนั้นมันบอกว่า ตักวิดีโอคอลไปหาเขา ใช่ มึงแยกบอกปากขยับตรงไม่ขยับเนี่ย แอปกับ
ตัวหลังนี่เล่นดีทุกคลิปเลยโดยเฉพาะคลิปแอคโคฮะ เฉียบทั้งสัปดาห์ผมบอกให้เรื่องทองอ่ะจะซื้อของอะไรออนไลน์เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะคุณผู้ชมเนอะ นี่มีเครดิตมีชื่อเสียงยังทำอย่างนี้เลย แม่ค้าพาโอ้โห ยืดจริงฮะ ยืดแบบ โอ้โห
งองู28ค่ะ
คือมันยืดมากอ่ะมันงองู28ฮะเอฟเลยฮะ คือมันยืดจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้โกหกอ่ะ คือขายแบบจริงใจอ่ะ
งองู28ค่ะ
เอฟกันไปฮะ ไม่รู้จะทำยังไงให้เชื่อแล้วอ่ะคือมันยืดจริงๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยน่าซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยรีวิวให้เห็นสินค้าให้เห็นคุณภาพของสินค้าเนี่ยแหมเราเป็นลูกค้าเราเห็นงี้เราก็อยากจะอุดหนุนนะ แต่ไม่เอาตัวนี้นะขอตัวใหม่ เฉียบมาขอตัวใหม่แล้วกันเมื่อไผ่ก็ใช้มาเซอร์ไพรส์อ๋อ เดี๋ยว ไม่ใช่อะดิ ไม่ใช่อะไม่ใช่อะถึงเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่อะ อันนี้คือน้องก๊อตนะอันนี้น้องก๊อต
ขอเพลงอะไรครับผม
นะครับ
อกหักจากปากใต้แล้วเมื่อกี้เจ้าของเข้ามาไม่ขอเขาเลยฮะเมื่อกี้
อันนั้นไม่ใช่ฮะ
ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โห มึงเหมือนไปอะนะโบ๊ท แต่ไม่ใช่นะไม่ใช่โอ้โหแล้วเต้นอ้อนตีนเลย เฉียบมาไวไปไวซะด้วย ยกมือแทนโอ้โห แม่งแนวนี้อีกอะ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยเลย มันมาตอบได้เหรอเฮ้ย หรือจริงๆเขาตั้งใจฟังอยู่แต่แค่หลับตาเพื่อทำสมาธิจิตเนี่ยมันมุ่งฟังอยู่ตอบคำถามรับของ อะไรอ่ะ มึงหลับกูรู้มึงหลับแล้วมึงหลับลึกด้วยเมื่อกี้ เฉียบประเด็นคือตอบถูกนี่แหละ นะผมนะเจ็ด สาวโคตรดีอ่ะ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ หูม่วนหลายเฮ้ยร้านเท่าไหนเนี่ยจะอุดหนุน Next episode เลยเหรอ Snoop Dogg คิดสภาพนะมีมะม่วงเปรี้ยวสักอันหนึ่งนะโพ มือนี่กะปิจกแล้วฟัง Snoop Dogg โอ้โห กลิ่นลืมอะ เฉียบ อะไรอ่ะ พรุ่งนี้การไฟฟ้าจะเข้ามาเซตระบบไฟทั้งหมดในออฟฟิศน่าจะไม่มีไฟฟ้าทั้งวันแล้วเราทำไงดีครับน่าจะให้หยุดแหละ1 วันเสียดายมากเลยครับผมอยากทำงานมาก เอาดีๆยิ้มเนี่ยฉีกจะถึงหูอยู่แล้ว เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบต้องเซตระบบไฟอินเทอร์เน็ตมีปัญหาแบบเนี้ยแล้วเราทำงานไม่ได้เลยอะทั้งที่งานเราก็ค้างอยู่เยอะอะเราทำไงอะ จะต้องบอกกับหัวหน้ายังไงดีเราก็คงต้องกลับบ้านแล้วไปนอนสินะ <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ให้มาทำชดเชยวันอาทิตย์ว้า ไม่เอาครับ เฉียบไม่ทำชดเชยครับไม่เอาครับไม่เอาครับพี่ชาย
แล้วใครที่ชอบดราม่า ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ไปซื้อที่อื่น ดูปากนะคะ ป่วย เพิ่งออกจากโรงพยาบาล กราบค่ะ กราบเท้าค่ะ
มึงนี่จำสคริปต์กันแม่นเนอะ เอาเป็นว่าใครอยากจะดูต้นฉบับแนะนำเลยหน้า Facebook ผมแชร์เอาไว้ผมรู้คุณก็ชอบ <laughs> หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันช้าเกินไปในการ search หน้า Facebook ผม
เขาไม่กล้าซื้อใส่เอง
แต่เขาซื้อ
แต่เขาซื้อ
ให้ภรรยาบ่อยมาก
ให้ภรรยาบ่อยมาก
กล่องนี้12,800,000
กล่องนี้12,800,000ค่ะ
ต้องมาเองค่ะ
แล้วดูหน้า
ให้เขาเองดีกว่า
ดราม่านะครับ เพราะว่า
แล้วดูหน้า
ปีละครั้งค่ะ
แล้วดูหน้านะ
ปีละครั้งค่ะ
ให้มองว่าเป็นรางวัลชีวิต
ให้มองว่าเป็นรางวัลชีวิตดีกว่า
ให้มองว่ามันคือของขวัญ
ให้มองว่ามันเป็นของขวัญ
เอาตรงนะ ทั้งชีวิตให้เขามีความสุข
เบียร์ไม่เคยขอตักซื้ออะไรเลย
พี่เบียร์ไม่เคยขอคุณตั๊กซื้ออะไรเลย
กูเหนื่อยวะ เฉียบครับมีมเขาเยอะจริง ผมว่าเรื่องเก่าหมดแต่มีเรื่องใหม่ต่อผมดูจากทรงแล้วไม่จบง่ายๆ อุ้ย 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 เฮ้ย อันอุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ประเทศอะไรแม่งประเทศอะไรเนี่ย แม่งทหาร ทหารมึงเดินแปลกมากเลย ประเทศอะไรอะประเทศอะไรขนมปังฟาร์มเฮาส์ ไอ้เนี่ยนะไอ้ด้านบนอะ ไอ้เชี่ยแม่งเหมือนด้วย ไอ้เดียว เฉียบ เฉียบครับทำไมอะทำไมเขาเดินอย่างนั้นน่ะ คอนเสิร์ต ชิเมียมึงเห็นยังเนี่ย ไอ้คุณผู้ชม เมียเห็นเลยยังคือพ่อหนุ่มหัวไก่คนนี้เนี่ยนี่ที่เราเห็นเนี่ยโพซุมนี่คือแฟนเขาอะซบอก นะก็ดูคอนเสิร์ตฟังเพลงกันไป ดีไปแต่มือของพี่หัวไก่เนี่ยลูบผมผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ยืนข้างๆแฟนตัวเองอะผมเดาว่ามันคือเพื่อนแฟน เทนฮากออกไปอะไรอะ เรียบร้อยดิ อย่างนี้ทำไงอะแต่ใจมึงได้มากนะมึงทำอย่างนั้นนะ ถ่ายทอดวิชานี้ได้ไหม ตายมึงตายแน่ เฉียบ เฉียบครับโอ้โห สุด เฮ้ย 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 เดี๋ยว อันนี้เขาทะเลาะอะไรกันญาติโยมฮะ คือผมเคยเห็นแต่การแจกทาน หรือว่าพระสงฆ์ที่เขาฉันเสร็จเนี่ยญาติโยมก็จะเอาของเนี่ยมากินกันต่อแต่ อันนี้เขาทะเลาะอะไรกันนะ เอาไป เอาไปเว้ย เฉียบโหดจังอ่ะประเพณีทางเขมรค่ะอันนี้จริงหรือมั่ว
ตัวด้วงฉันไม่โกรธเพราะฉันไม่ได้เหมือนด้วงฉันเหมือนฮิปโปมากกว่ามันอึ่งอ่างมากกว่ามึงดูตัวกูขนาดเนี้ยมันจะเหมือนตัวด้วงได้ยังไงฉันไม่โกรธเพราะว่ามันไม่เป็นสิ่งประมาทเอาเหอะเขาจะสนุกเขาจะด่าฉันมีความสุข
อ๋อ ฮึบไว้
ไปเลย
ฮึบไว้เราออกทีอยู่
มันอย่างนี้จะเล่าให้ท่านฟัง
เราออกทีวีอยู่
ฉันเนี่ยไปซื้อรถมือสองเป็นพระเจ้าเหา
ฮึบไว้ ฮึบไว้
คันหนึ่ง450,000ใช้มาแล้ว 3-4 ปีแล้วจนนะ
แหมวันนั้นกูดูคลิปเจ๊เสื้อม่วงยืนด่าหยุดร้องหยุดร้องค่ะ สะใจจริงเลยฮะ เฉียบ สะใจอะได้ดูไหมเจ๊เสื้อม่วงไปหาดูคุณผู้ชมของดี
สนใจงานทองคำท่อนมาเยอะมากนะแม่ค้าก็ไม่รู้จะหาจากไหนนะว่า
ทองคำท่อน รุ่นไข่เป็นงานจ็อกกิ้งลาว
มันเป็นงานจ็อกกิ้งลาวไงมันเป็นงานเคส
จ็อกกิ้งลาว
by เคสได้มาแค่
งานจ็อกกิ้งลาว
เล็กน้อยอะลูกค้า
ครับ
นะไม่ใช่ได้แค่เล็กน้อยมันได้แค่เฉพาะคนที่กล้าหาญเข้าไปจ็อกกิ้งมาแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่ได้มีมาขายตลอด
จ็อกกิ้งลาว
งานจ็อกกิ้งลาวอ่ะ
นั่นคือเป็นทองวิ่งลาวอะ
วันนี้ส่งไปให้ลูกค้าแล้ว
คือวิ่งราวได้มา
ใจจริงอยากขายนั้นบ้างเห็นอีสาวนั้นขายแล้ว
ครับอันนี้เขาขายจริงไหมฮะ อ่ะใครกำลังหาซื้อทองอยู่ติดต่อได้อะแต่ทองนี้คือมันจะขาดเลยนะต้องไปหาร้านต่อนะครับเพราะว่าเวลาที่จ็อกกิ้งราวมันเนี่ยมันกระดึงมันกระชากอะตะขอมันขาดนะพูดเหมือนเคยทำเลย <laughs> ทองจ็อกกิ้งราว ไอ้ยันเส้น หายใจก็ไม่ออก โอ้เฉียบ เฉียบ เฉียบจ็อกกิ้งราวไอ้สัส
คงไม่มีอย่างเงี้ย
นะ
พวกมึงคงไม่มีไอ้พวกไม่มีเมีย ใช่ไหมเขมไอ้พวกไม่มีเมีย
โอ้ แม่งอวด
จริงครับ
โอ้แต่ละคน ว้าว กูไม่มีเมีย กูมีกระดาษทิชชู่อะไรอ่ะ <laughs> มีเงินมีเงินนะ มันได้ใจพี่จริงๆนะ เฉียบ เฉียบมันต้องอย่างนั้นนี่หนุ่มไม่มีเมียแต่มีเงิน
번이라고 번.
พ่อด่าพอกูเลยบ่
아니 벅이 아니라 번.
เคยด่าพอมึงบ่
번이라고.
เขาไม่ได้ด่าพ่อ
ใจอยู่ผมเคยด่าพ่อไผได้ล่ะ
เขาไม่ได้ด่า
번이라고.
เอาใจยุ่พ่อน่ะล่ะคือกูนี่ล่ะ
번이라고 알아이나.
พ่อนี่กันหน้ากูอยู่ใกล้นี่
아니 번이라고.
โอ้เอาเนี่ยเอาแบบนี้บ่น้องเอาแบบนี้บ่
ไม่ใช่
아니 번이라고 했다고.
เขาเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหม
มึงก็ตาโป๊กันนั่นแหละ
아니 번.
พ่อมึงดิ
아니 번.
ใจเย็น
아 짜증내지 마.
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่าพ่อกันนะ
짜증내지 마.
สะดุ้งหมดแล้วฮะ
บล็อกเลยไหมกดได้นะ
화내지 마. 야.
เขาไม่กล้าขอโทษขอโพยกัน นะฮะ
อย่าโกรธนะ 야 끌어놔.
โน่
어.
สรุปเขาด่าพ่อใครฮะ อะไรวะเนี่ยสะดุ้งเลย เฉียบ เฉียบครับเขาไม่ได้ด่าพ่อใครนะคุณผู้ชมใจเย็นๆนะ อ๋อแนวแบบล้างไม่ออก
ล้างไม่ออก
เชียร์แพนด้า เชียร์โป เมียโปด้วยว่ะเมื่อกี้ ไม่คนอื่นเนี่ยยังพอได้แพนด้าทำยังไงอะ น้องๆคนอื่นสำหรับผมว่ายังพอได้นะยังถูไถอยู่เนี่ยอะ คือยังพอเดินทางกลับบ้านได้อะ แต่อโปเนี่ยยังไงดีกว่า อโปเนี่ยจะกลับยังไงอะจะไปหาเตี่ยลือไงฮะ เฉียบ เฉียบไปต่อ
เมื่อวานแวะไปสักลายพี่พนักงานบอก
ตั้งใจเลย
เต็มทุกเตียงเลยค่ะรอสักครู่นะคะ ผมบอก ได้พี่ แล้วลูกค้าอีกคนมาเมื่อไหร่พี่
เดี๋ยว ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานแวะไปสักลายพี่พนักงานบอก
ไปสักลาย
เต็มทุกเตียงเลยค่ะรอสักครู่นะคะ
รอสักครู่นะครับ
ผมบอก ได้พี่ แล้วลูกค้าอีกคนมาเมื่อไหร่พี่
อ๋อ รอสักคู่สักคู่ก็เลยถามหาลูกค้าอีกคนหนึ่งเพื่อสักคู่ โอ้โหย โอ้โหย โอ้โหลึก <laughs> สักคู่รอสักคู่นะคะแล้วลูกค้าอีกคนหนึ่งมาเมื่อไหร่ก็คือพออีกคนหนึ่งมาก็จะเป็นสักคู่ก็จะได้สักคู่กันไงเข้าใจยังสักคู่โอ้โหแม่งเลยอธิบาย <laughs> ผมว่าใจถูกปะรอสักคู่นะ นี่ ไอ้บีมก็ได้อยู่นะ โอ้ยากมากอันนี้ กูตั้งใจทุกรอบเลย เวลามีช่องนี้มาเนี่ยกู เม้มตลอดเลย เฉียบ เฉียบดีในปิมยังทันนะเข้าใจเองนะนักเรียน นม นมนมนม โอ้โห โอ้โห นมน่าจะเหนื่อยนะครับรอดอปะ น่าจะเหนื่อยนะครับฝึกมันเหนื่อย นี่ตื่นมาเนี่ยจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วนะ เหนื่อยฝึกทำกิจกรรมเนี่ยมันเหนื่อยนะครับมันหลับไม่รู้เรื่องหรอกแล้วกลับบ้านไปมึงเช็คจมูกด้วยนะ เฉียบ เฉียบครับ ตายเอานะ
พี่หนูเป็นนักเรียนค่ะหนูไปเป็นเมียน้อยผัวพี่ตอนไหนหนูยังไม่มีผัวเลยพี่
ฮะ โทรผิดเหรอ
เมียน้อยอะไรคะหนูไม่มีผัวค่ะพี่
น่าจะโทรผิดคนโทร
หนูไม่ได้ตอแหลค่ะพี่ ฮัลโหลค่ะพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
เอ้าไอ้หนูจบอย่างนี้แล้วพี่ก็คาใจดิ ไอ้หนูเอาไม่ ลงคลิปเดียวเลย ยังไงอะแล้วไงต่อฝ่ายตรงข้ามที่โทรมาขอโทษเราไหมว่าพี่โทรผิดนะพี่ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมหรือโทรมาด่าเป็นเมียน้อยอย่างเดียวเลย โอ้โหกูจะรั่ว ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมาอัปเดตด้วยพี่อยากรู้เฮ้ยมันจบยังไงจบแบบไหนเฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ทีอะไรมันเฉียบ เฉียบครับกูคาใจเลยคืนนี้นอนไม่หลับเลยยาวเลยนี่
เหนื่อยจะไม่ได้มาให้ตลกหัวเราะนะซีเรียสนะใครขำฉันฟ้องนะ
ขึ้นตะกร้า 5 วินาทีหมด ทอง 4 ล้านเส้นของแถม
10,000ไม่ขายค่ะ
86,000 รายการฮะ
หนัก5 บาทลูกค้า
ฮะ
ขายได้ทุกที่นะซื้อทองฉันไปต้องขายได้ทุกที่ฉันบอกเลยว่าซื้อทองจากห้างทองแม่จุรีที่สงขลาที่หาดใหญ่ที่สาขาไหนก็ตามแต่เรามีสาขาเท่ากับจำนวนตอหม้อของสะพานเปรมติณสูลานนท์
ครับ อ๋อแม่จูรี ฮะ
600ตอหม้อเราก็มี600สาขาอยู่ที่นั่นทองจากร้านเรานะมีใบประกันตัวเรียบร้อยนะ
ครับ ครับใบประกันตัว
5,000ไม่ขายหนัก5บาทนะลูกค้ามูลค่า
ครับ
200,000 บาท
200,000
2,990 ไม่ขาย
ฮะ ทอง5 บาท
600 ไม่ขาย เส้นนี้เอาไปที่62 บาททีมงานขึ้นรหัสมาเลยครับ
ฮะ
มีทั้งหมด4ล้านเส้นนะลูกค้า4ล้านเส้น
4 ล้านเส้นเดี๋ยวก่อนนะ
ส่งฟรีค่ะ62 บาทส่งฟรี
62 บาทส่งฟรีมี4 ล้านเส้นนี่ไม่กดกันจนตะกร้าแตกเลยนะ
ของแถม 86,000 รายการ
โอ้โห
รหัสมาค่ะ
ลาด
หมดค่ะลูกค้า4 ล้านชิ้นหมดเรียบร้อยค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
สร้อยถังเงินและหัวใจนะคะสำหรับแม่ในงานเดือน10นี้
หมดแล้ว แล้วของแถม 86,000 รายการแถมไม่ลูกอมยังคุ้มเลย เอาใครสนใจติดต่อซื้อทองได้อะไรเนี่ย เฉียบ เฉียบ เฉียบครับเอาไปหาซื้อกันได้ อ๋อ ฮะ เดี๋ยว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 มึงเป็นปวกหรือไง มึงแดกดินมึงแดกปูนกระเบื้องเลย ดูดิมันกินจานมันกินมือถือกินโต๊ะกินเหล็กกินกระเบื้องกินดิน นี่มึงจะเอาหาไปถึงไหนเนี่ย เฉียบ เฉียบครับโอ้ย อะไรเนี่ย เอาอะไรให้ดูกันเนี่ย ไอ้สัส ไม่สักเฉียบ แหมอยากเล่นด้วยเลย แหมกูจะตก เฉียบอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย
לנו פה את האולפן.
เราแปลกมาโชว์ ฮะ ฮะ
ידעתי.
ฮะ
לא עכשיו, שנייה.
ฮะ
זה אמיתי רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה, שנייה, שנייה.
עוד לא התחלנו, אלוהים ישמור, רגע. בוא שב, בוא שב, בוא שב. בוא שב.
แม่ง มันเป็นรายการที่โคตรวุ่นวายเลย
התחלנו.
זה מה,
עוד לא התחלנו, יאללה. זהו, בשלב חצי.
กูจะสู้กับมึงมาดิมาดิ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับ ไม่ไหวแล้วขอโทษคุณผู้ชมด้วยครับไม่ไหวแล้วครับขี้มูกไหลเป็นน้ำแล้ว เจอกัน